แต่ปีนี้ที่มันหักลงไปนะเสานะครับ ของ ที โอ ที มาตรฐาน ลวดสลิงที่ใจยึดมาเนี่ยนะครับ มาตรฐานกว่าของ ที โอ ที แถม เอาเหนือกว่าเพราะกลัวมากๆเส้นยึดไอ้ลักที่มันยึดไว้นะเขาใจสี่มุมเลยนะครับอันนี้ใจแปด ก็เอายังเอาบ่อยู่ ข่าวมันออกไปก็สั้นๆนะนะครับเดี๋ยวนี้มีเงินที่เข้าบัญชีโอนมาเนี่ยนะครับ สี่หมื่นกว่าบาท คราวที่แล้วปีแล้วนี่ผมจำได้ผมมีคุณลุงคนหนึ่งอยู่อเมริกาครับ เป็นข้าราชการบำนาญนะแกโอนมาสองครั้งสามครั้งทีละพันเหรียญพันเหรียญอะไรอย่างนี้นะปีนี้แกก็ดักแซบคงจะบอกไหวละ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยในกลุ่มหมู่เฮาที่ในอย่างในจังหวัดเชียงรายเนี่ย เกือบจะบอกว่าบ่ได้สักบาทเลยก็ได้นะ มันได้มาจากข้างนอก แต่คราวนี้ข้างนอกตั้งแต่วันที่สี่มาเงินเข้าวันที่วันที่ห้าเลยครับ มีเงินเข้าเข้ามาครั้งแรกดูเหมือนจะหนึ่งพันบาทอะไรอย่างเงี้ย รวมๆแล้วถึงเมื่อเจ้าเนี่ยได้สี่หมื่นกว่าบาท เมื่อกี้ยามแม่สายมีพันธมิตรที่เชียงใหม่คือมาห้าพันสอง ยามแม่สายห้าพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่ไปได้รวมกับ สี่พันห้าพันที่อาจารย์กนกบอกตะกี้ก็ ให้ผมโดยตรงเนี่ยนะครับประมาณสักสองพันอย่างเงี้ย แต่เงินที่ต้องจ่ายผมไม่ได้บอกว่าผมจะขอนะไผ่ฮื้อก็ฮื้อเอาบางฮื้อบอกว่าอย่างสักคำ ที่ต้องจ่ายขั้นต่ำนะครับเอาเสาขึ้นไปตั้งให้ได้เนี่ย สามแสนบาท ถึงจะ ปีหน้าบ่ต้องมาเรียอะไรแถมไม่นะ นั่นคือฝ่ายที่หู้เรื่องเกี่ยวกับความแข็งแกร่งต้องเป็นลักษณะการดี ผมนี่เป็นคนจ้ายอย่างเดียวหมอหู้เรื่องอย่างสักอย่างครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าเงินที่เข้าบัญชีทุกบาทก็จะในรูปของกรรมการว่าเงินมันได้เท่านี้นะ มันมีอยู่แค่นี้นะ ถ้าใครจะดำเนินการส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็นักนึกถึงคุณชุติภพ ว่าอ้าวชุติภพมีเงินแค่นี้ถ้าจะทำก็ทำนะ แต่อย่ามาเอาที่ผมนะ <laughs> ผมบ่มีข้าราชการบำนาญครับ เงินเดือนสหกรณ์เอาไปกึ่งป่าย ที่เหลือก็ไว้กินข้าว ขาดทุนกับวิทยุทุกเดือนก็เอานะมีข้าวกินก็โอเคอย่างนี้นะ ผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าวิทยุมันช่วยอย่างได้พ่อง อย่างมูเฮาอย่างเงี้ยนะครับหู้กันอยู่มันเป็นสื่อที่ง่ายที่สุดที่จะ อย่างท่านผู้ว่าบอกนะครับ ทำความเข้าใจ ใช้เวลาครับ แล้วกำลังจะได้เสื้อแดงก็มาคุยตัวในรายการนะอย่างเริ่มสนใจกันมา กำลังจะ เหมือนจะว่ามีกำลังใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันที่สี่เมษายน เสาวิทยุพับเปีย ใจใจอ่อนลงไปอยู่ตาตุ่มเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้โอเคตั้งตัวได้แล้วถ้ามีสตังค์ก็ยาก อุดมการณ์ความคิดในอย่างต่างๆบอกเปลี่ยนแปลง จำท่านผู้ว่าได้น้อยเดียวว่า เอาสุจริต เป็นที่ตั้งเอาความถูกต้องเป็นธงนำชีวิต ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะทำมาอย่างเพื่อส่วนรวมได้ก็จะทำต่อไป ก็ แจ้งเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับก็ ก็คงจะ คงจะกระจ่างแจ้งนะครับสำหรับ ท่านอาจารย์ผ้างได้มาพูดด้วยตัวท่านเอง เราคิดว่าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมไหมครับ ข้อคิดเห็นอื่นๆเรามาแลกเปลี่ยนกันได้นะในช่วงนี้ นะครับเชิญครับผม